สวัสดีครับสายสีไฮโลไฮเทคนะครับวันนี้จะมารีวิวฝาไฮบิดนะครับฝาไฮบิดนะครับฝาไฮบิดก็จะมีฝาก็จะมีฝามีจานนะครับลูกก็ลูกวัดดวงนะครับฝาก็ฝาวัดดวงนะครับถ้วยก็จานก็จานวัดดวงนะครับเราจะมารีวิวให้ดูครับสมมุติว่าก็แทงผ่าปากเร็งต่ำแล้วก็บิดเอาหกมาครับบิดเอาหกบิดก็บิดค่อยๆนะครับไม่ได้บิดยากหรอกบิดวิธีบิดนะครับอย่างนี้ก็เป็น6กนะครับ สมมติเปิดนี้เราจะเอาต่ามาครับแล้วมุดเขี่แล้วสมมติในโลมันออกอย่างนี้นะสมมติมันเป็นสี่เกี่ยวนะครับเราจะบิดเอาเอาต่ํานะครับแล้วก็บิดเอาเอี่ยวมานะครับไฮโลเราบิดเอาเอี่ยวมาได้ครับมันก็มีสองขั้วหกเอี่ยวนะครับอแลก็บิดเอาเอี่ยวนะครับมัาเป็นสี่เอี่ยวนะครับสําหรับต่างงหวัดก็เล่นหน้าลายหน้าลายก็เล่นได้นะครับหน้าลายสมมติว่าหน้าลายหน้าลายนะครับสมมติเปิดนี้เราจะเอาเอาห้าแล้วก็บิดเอาห้ามาได้อ่ะบบิดเอาห้ามาได้ บิดเอาห้าไมได้นะครับอ่าเอาห้าเอาเสร็จเปิดนี้เราจะเอาหกแล้วก็บิดเอาหกมาได้นะครับหกต่อเนื่องนะครับบิดต่อเนื่องได้เลยนะครับบิดเอาหกนะครับบิดง่ายเลยครับฝาบิดนะครับนี่เราจะบิดเอาหกแล้วเราก็บิดเอาสี่ครับทีนี้เราก็บิดเอาสี่แล้วบิดเอาสี่ได้เลยนะครับบิดนหกสี่เดียวนะครับอ่าวันนี้เราก็บิดเอาสี่นะครับ ฝาไอ้นี่สล้านสายสีไฮโลไฮเทคเ็เรียกว่าฝาบิดนะครับฝาบิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับฝาเป็นฝาวัดดวงนะครับก็จะเล่นก็เล่นง่ายๆนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับอิ็อกอ์มาสอบถามเข้ามาครับเบอร์โทร0949464888ดีก็0949464888นะครับฝาบิดนะครับฝาบิดไฮโลนะครับคนไหนที่ชอบเขย่าที่ชอบเป็นเจ้ามือเอาไว้เขย่าได้นะครับ